นี่ทีมงานก็ติดเพจนะครับข้างบนจะมีเพจ ของเราเป็นเพจเอ่อ แปดนิ้วนะครับ เสาก็มีขนาดยี่สิบเซนนะครับเพจแปดนิ้ว นี่บ้านหลังใหญ่ๆเลยนะครับ บนพื้นที่เริ่มต้นที่ห้าสิบสี่ตารางวานะครับมีโรงจอดรถด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมกรชัยนะครับอยู่ที่ บ้านเดี่ยวที่เกาะจันทร์นะครับ อยู่ในช่องกรชัยสร้างบ้านนะครับ มาดูทีมงานช่างนะครับวันนี้ทีมช่าง โครงหลังคานะครับเข้าแล้วนะครับ ก็จะมาดูขั้นตอนการทำงานนะครับเมื่อเช้าเหล็กมาส่งแต่เช้าเลยนะครับ อของเราเป็น เหล็กดำนะครับ ทีมช่างก็ เข้ามาพ่นสีแล้วก็เตรียมติดเพจกันแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันนะครับ นี่ครับนี่ ก็มีช่างคนหนึ่งครับเข้ามาพ่นสีครับเป็นสีรองพื้น เป็นตัว C นะครับสีของเรา ซี สี่ นะครับแล้วก็มีเหล็กกล่อง นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดู ช่างเขาทำงานกัน ผมอยู่ที่เกาะจันนะครับบ้านเดี่ยวเกาะจันนะครับก็ยังมีบ้านว่างอยู่นะครับ ไอ้ตรงตรงที่เขาวางเหล็กเนี่ยครับก็เป็นแนวถนนนะครับ ของบ้านหลังที่หลังที่ห้า หกแล้วก็เจ็ดนะครับตรงนี้มีสามหลังฝั่งนู้นมีสี่หลังนะครับ มาเยี่ยมชมกันได้นะครับมาดูงานกันได้นะครับ พ่นสีกัน เดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับ นี่เราก็ถมดินให้สูงเลยนะครับแนว แนวบ้าน ถมดินสูงกว่าแนวถนนนะครับ ตรงนี้ก็วางท่อไว้แล้วเดี๋ยว ทำ ถนนกัน <coughs> พ่นสีรองพื้นนะครับ สีเป็นไรสีมันหนืดเหรอครับ สีมัน พ่นไม่ดีเหรอ
มันก็ได้อยู่ครับ
อ๋อ อ๋อได้ยินเสียงนี่มันเสียงลม
ครับ ไฟมันไม่พอครับพอพอเชื่อมปุ๊บไฟมันดึงกัน
อ๋อ ครับครับ นี่ทีมงานก็ติดเพจนะครับ ข้างบนจะมีเพจ ของเราเป็นเพจเอ่อแปดนิ้วนะครับ เสาก็มีขนาดยี่สิบเซนนะครับ เพจแปดนิ้ว นี่บ้านหลังใหญ่ๆเลยนะครับ บนพื้นที่เริ่มต้นที่ห้าสิบสี่ตารางวานะครับ มีโรงจอดรถด้วยนะครับ นี่จอดรถกว้างๆเลยตรงนี้ครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ โครงสร้างแข็งแรง นี่ทีมงานเชื่อมกันแล้ว เริ่มเชื่อมกันแล้ว โอ้ น่าจะทำเร็วนะทำหลายคนเลย เริ่มติดเพจนะครับ ตรงนั้นก็คือเป็นแผ่น สี่เหลี่ยม จะเป็น จะใช้รอง รองแนวอาเสนะครับ อาเสคือรัดหัวเสานั่น เขาเรียกว่าอาเสนะครับ อืมเริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่ครับบ้านเรา หลังที่สี่ก็เก็บสีนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ หลังที่สาม ตอนนี้ยื่นกู้อยู่นะครับ หลังที่หนึ่งที่สองก็ ลูกค้าเข้าอยู่แล้ว นะครับ นี่ อันนี้บ้านหลังที่ สามนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ บ้านเป็นยังไงบ้างนี่เข้ามาถึงก็ตรงนี้เป็นสแตมป์คอนกรีตนะครับ มีโรงรถให้ด้วยนะครับ สวยๆเลย สไตล์โมเดิร์นสวยๆเลย อันนี้เป็นต้นไม้นะครับ ผมจะไว้ปลูกหลังที่สี่นะครับ ส่วนหลังที่สามผมก็ปลูกเรียบร้อยแล้ว ส่วนสวยๆนี้จัดให้ลูกค้าเลยนะครับ ทุกหลัง ตรงนั้นมีต้นสนฉัตรด้วยนะครับ มีเด็กๆมาช่วยกันปลูกวันนั้น มีหญ้าปลูกสนามหญ้า นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเตียว นิวตัน ทำอะไรกันอยู่ลูก กินกินอะไรน่ะ เมล็ดทานตะวันเหรอ เมล็ดทานตะวันนิวตันเรียกอาหารนกนะครับ อืม โอเค เปิดพัดลมเย็นสบายนะ เออพ่อไปถ่ายคลิปเขากำลัง ขึ้นโครงหลังคาอยู่ หลังที่ ห้าขึ้นโครงหลังคาแล้วนะครับ ถนนเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวรถวิ่งเข้าออกรถหนักถนนมันจะ ต้องรับน้ำหนักเยอะ ใช่ไหมเตียว
ใช่ครับ
สนฉัตรสวยไหมเนี่ย ฮะ สนฉัตรสวยหลังนู้น
อะไรมาครับ
หลังนู้นเขานี่เก็บงานสีนะครับ
เก็บงานอยู่ครับ
อืมด้านข้างเห็นไหม ช่างสีก็ทาสีกันละ อ้าวช่างเด็ดกลับแล้ว ช่างเด็ด ช่างเด็ด <laughs> เป็นไงเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับมัน
อ๋อ
ลืมออกจากรูนั่นเฉย
อ๋อนึกว่าข้างล่างโอเคครับ
เอาไอ้ยาแนวไปใส่ครับ
ครับ และนี้ ช่างเด็ดต้องปูข้างหน้าก่อนใช่ไหมแล้วก็
ครับเดี๋ยวดึงเอ็นให้มัน
ช่างอลู
ผมว่าจะไปเก็บนี่ก่อนไงมังกร
ต้องเราต้องเสร็จก่อน ฮะ
ให้ผมปูนก่อนหรือจะเก็บนี่ก่อนเดี๋ยวให้
อันนั้นแค่วันเดียวจบป่ะ
นะ
อันนี้วันเดียวจบไหม
ประมาณนั้นนะครับวัน
เออวันเดี๋ยวมันยังไม่ได้ประเมินเดี๋ยว ก็ช่างเด็ดดูแล้วกันว่าจะให้ผมจะนัดเขามาวัดไงให้พี่ลุงมาวัด
ไอ้กบเหรอ
อ่า
ครับครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ผมก็ไอ้ดึงอันนี้ได้แล้ว
มันต้อง มันต้องข้างหน้าก่อนใช่ไหมล่ะเขาจะได้มาวัด
ตอนนี้ตีระดับไปหมดแล้วเหลือแต่ดึงเอ็นหาฉาก
ครับ โอเค โอ้น้องติวเนี่ยมีหญ้าอยู่เนี่ยถอนดีไหม <laughs> ถอนหญ้าดิ นู่นน่ะทางนู้นน่ะต้นใหญ่ๆลูก
อ๋อใช่รู้เรื่องครับ
เออ ใช้เด็ก โอเค นี่ภาพรวม วันนี้ก็เอาแล้วเริ่มแล้วลุย ลุยงานเชื่อมกันแล้วครับ โอเคครับสำหรับผู้ที่หาบ้านโซนเกาะจันทร์นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับน้องติวที่เบอร์อะไร
ศูนย์เก้าหกเก้าแปดสองหกสองสองสี่ครับ
ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สอง หก สอง สอง สี่นะครับ โอเคยินได้ยินดีรับสายนะครับแล้วก็จะได้บ้านสวยๆแบบนี้เลยเนาะ
ครับ
โอเคครับที่เกาะจันทร์นะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับน้องตั้นบ๊ายบาย